คุณเคยคิดไหมในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา เราต้องใช้ชีวิตเร่งรีบ แข่งกันเรียน แข่งกันทำงาน อยู่กับวังวนแห่งการแสวงหาเงินตราในเมืองใหญ่ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราขวนขวายและได้มา มันคือหนี้สิน ความเครียด และโรคภัยจากการดำเนินชีวิต มีสุภาษิตไทยโบราณกล่าวไว้ว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ Reality Documentary ชุดนี้จะพิสูจน์สุภาษิตบทใหม่ที่ถูกเขียนขึ้นจากความพอเพียง ว่าการไม่มีโลภก็เป็นลาภอันประเสริฐเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับ พบกับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับกับรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในแต่ละสัปดาห์ เพื่อค้นหาความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง โดยการถอดบทเรียนวิถีปราชญ์จากคนต้นแบบครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสำคัญกับประชาชนคนไทยยังไงถ้าลำพังตัวเราเองนะมีบ้านมีรถไม่ได้ขัดสนอะไร แล้วทำไมต้องพอเพียงใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับคุณอาจจะมีเครื่องประทินความสุขเนี่ยพร้อมมูลเต็มไปหมดเลยแต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะติดตามเรามาติดตรงนี้เลย นี่ไงครับ
คุณคิดไหมว่าต้องทำงานอะไรมีเงินเท่าไหร่ความสุขถึงจะเกิด
ก็ช่วยงานที่บ้านอยู่ครับประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ
ก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองค่ะก็ประมาณ 3-4 หมื่น
ตอนนี้พี่ทำธุรกิจส่วนตัว
ตอนนี้เป็น Marketing ค่ะเงินเดือนตอนนี้ก็ 20,000
ธุรกิจส่วนตัวค่ะประมาณ 20,000 กว่าบาท
รายได้แต่ละเดือนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาท
พนักงานเอกชนนะครับประมาณ 3-4 หมื่น
เป็นพนักงานโรงแรมค่ะประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ค่ะ
รายได้ก็ไม่น้อย แต่
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่า มีเหลือเก็บเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พอค่ะ
ชักหน้าถึงหลังครับบางเดือน
เพราะมันขึ้นอยู่กับ service charge ด้วยบางเดือน service อาจจะน้อยค่ะ
ผู้หญิงอย่างเราแค่นี้คงไม่น่าพอใช้เพราะว่าก็ช้อปปิ้งอะไรของเราว่าไปค่ะ
ถ้าดูจากแบบสภาพปัจจุบันไม่ค่อยพอใช้
พอบ้างไม่พอบ้างกิเลสเยอะ
ต้องผ่อนมีค่ะบัตรเครดิต
จริงคือตอนแรกก็มีรถก็ผ่อนรถหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังซื้อบ้าน
ก็มีรถค่ะก็มีคอนโด ที่ต้องผ่อนอยู่ใช่ค่ะ
ก็มีนะครับ ห้องพักห้องเช่าแล้วก็รถหรือว่าบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีนิดนึง
คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเรื่องหนี้เป็นเรื่องธรรมดาใครๆเขาก็เป็นหนี้กัน ถึงขนาดที่ว่าค่านิยมไทยมองว่าคนเป็นหนี้คือคนที่มีเครดิตก็ว่ากันไปนั่น ดังนั้นทางรายการมีเรื่องธรรมดาที่สร้างปัญหาระดับมหภาคมาเล่าให้ฟังกัน ส่วนใหญ่คนไทยมีปัญหาการเกิดหนี้สินจากสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์สินเชื่ออุปโภคบริโภคและหนี้จากบัตรเครดิตซึ่งหมดไปกับการกินการใช้เป็นส่วนใหญ่ คุณรู้หรือไม่ครัวเรือนทั่วประเทศไทยเป็นหนี้ในระบบและนอกระบบมากถึง 87.4% ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยตัวเลขหนี้ครัวเรือนไตรมาส 2/2561 ซึ่งมีมากถึง 12,343,569 บาท ระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาตัวเลขเหล่านี้เติบโตขึ้นทะลุ 2 ล้านล้านบาท และเมื่อคำนวณออกมาคร่าวๆแล้วจำนวนเงินหนี้สินเฉลี่ย 316,623 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ได้สร้างความทุกข์ต่อลูกหนี้มิหนำซ้ำยังเป็นสาเหตุของการก่ออาชญากรรมต่างๆมากมายและบางรายก็ถึงขั้นตัดสินใจจบชีวิตตนเองเพียงเพราะคำสั้นๆว่าหนี้ ถ้าคุณอยากปลดหนี้ คุณต้องไปปรึกษาแบงก์ หรือสถาบันการเงินต่างๆ แต่ถ้าคุณอยากปลอดหนี้คุณจำเป็นต้องเปิดใจเปลี่ยนกายทลายความเชื่อแบบเดิมๆที่ว่าความสุขจะถูกรังสรรค์ด้วยเงินตราและหันกลับมามองการมีความสุขด้วยการพึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์ หรือถ้าจะพูดแบบง่ายๆความพอเพียงคือความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตไม่ยึดติดมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่เรียนรู้การใช้ชีวิตจากสิ่งรอบตัวนั่นเอง
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องราวของแขกรับเชิญท่านหนึ่งครับเธอเป็น working woman เป็นตัวแม่ของวงการเลยครับทั้งพิธีกรข่าวรับงานพิธีกรรายการงานอีเวนต์แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวสาวไฟแรงอีกด้วยคุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนเก่งทำงานเยอะแต่สุดท้ายไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเธอตกเป็นลูกหนี้ของธนาคารสนนราคาร่วมล้านบาทเพราะว่าความไว้ใจ
ไม่เคย fix เลยเป็นคนไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายในชีวิตเลยทำให้รู้สึกว่ามันบานปลายมากของที่อะไรเราอยากได้เราซื้อ บางทีก็ นิสัยแบบรูดปรืดรูดปรืดง่ายสบายจ่ายคล่องพอถึงสิ้นเดือน ก็ค่อยมาแบบ มันจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยในทุกๆครั้ง
ฟังจากที่คุณอ่อนได้เล่ามา ก็ดูเป็นวิถีชีวิตที่คนวัยทำงานส่วนใหญ่เขาทำกัน เช้าตื่น กลางวันทำงาน กลางคืนเที่ยว สังสรรค์เพื่อนฝูง หาเงินผ่อนบ้าน ดาวน์รถ ใช้ชีวิตแบบชะนีอีซี่ในเมืองแห่งความศิวิไล แต่แล้วอุบัติเหตุทางการเงิน ก็ได้เกิดขึ้นกับเธอแบบไม่ทันตั้งตัวและเตรียมใจ
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็มีคนมาร่วมชวนเราร่วมลงทุนในธุรกิจ เราก็ไว้ใจมาหยิบยืมเราเราก็ให้เพราะความไว้ใจไม่ได้มีการทำสัญญาไม่ได้มีการ เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษร ก็ให้เงินเขาไป จากนั้นก็คือเหมือนกับ เขาก็ไม่ได้ใช้คืน เงินตรงนั้นก็คือเราเห็นว่ามันเป็นการลงทุน เราก็เลยไปเอาออกมาจาก ธนาคารเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เงินที่มีของเราก็คือหมดแล้วลงหมดแล้ว แล้วก็เอาออกมาเรื่อยๆเอาออกมาเรื่อยๆด้วยความที่เราเป็นคนมีเครดิต จากการที่เราไว้ใจคนคนหนึ่งเขามาชวนเราทำธุรกิจลงทุน เราก็เลยเอาเงินเก็บของเราที่มีอยู่เนี่ยก็ลงทุนไป พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีความต้องการขึ้นเรื่อยๆ เริ่มอยากจะมันยังไม่เห็นผลก็มาขออีก เราก็เลยในเมื่อเงิน saving เนี่ยเราหมดแล้ว เราก็เลยไปขอสินเชื่อส่วนบุคคลของเรามา ซึ่งมันก็เป็นชื่อเรา ก็ไปดึงเงินธนาคารออกมา ก็คือเสียดอกเบี้ยนะคะ หลังจากนั้น เราก็ไม่ได้รับทั้งการปันผลหรืออะไรเลย แล้วก็คือ ก็ไม่ได้รับคืน เพราะด้วยความไว้ใจและไม่มี สิ่งที่เป็นลายลักษณ์อักษร นั่นแหละค่ะ
อ้าวแล้วคือธุรกิจที่เอาไปลงเนี่ยเราไม่ได้มีคือเราลงแค่เงินแต่เราไม่ได้ร่วมบริหารหรือว่ารับรู้ในเรื่องการเงินเขาเลย
ใช่ แค่มาขอเงิน เอาง่ายๆว่าคือ ยืมเงินเราไปลงทุน กลายมาเป็นหนี้ของเราโดยที่เราไม่เคยได้รับส่วนแบ่ง ไม่เคยเห็นผลกำไร แม้กระทั่งเงินทุนคืนที่ลงไปก็ไม่เคยได้ มันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญจริงๆนะว่า มันไม่มีบนโลกใบนี้หรอกที่ จะมีคนหวังดีกับเรา เขาเพียงแค่อยากได้ผลประโยชน์จากเราแค่นั้นเอง ตื่นสายรู้ว่าต้องทำอะไรรีบๆ เสร็จรีบกระโดดขึ้นรถขับก็ใช้ความเร็วถึงออฟฟิศก็เที่ยงเกือบเที่ยงละ กินข้าวเช้าก่อนเลยกินข้าวเช้าเสร็จ แต่งหน้าเพื่อเตรียมเข้าอ่านข่าวในช่วงรายการบ่ายทำงานลงเสียงบ้างอะไรบ้างเช็คข่าว เข้าอ่านอีกทีนึงก็ 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม ทุกวันนี้ที่ทำงานคือหนึ่งเลยนะพ่อกับแม่ไม่ได้ทำงานแล้วแล้วเราเป็นลูกคนเดียวเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเสาหลัก สองดำรงเลี้ยงชีพตัวเองเพื่อให้มีความสุขในชีวิต
ปืนยิงเช่นเดียวกันเสียชีวิตนะคะผู้ที่มีประสบ
ควรการแจ้งข้
กล่าวหากับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 12 คน
เหตุเกิดที่บ้านทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่ออดีตที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่เป็นเพียงครูที่ให้บทเรียนราคาแพงแก่คุณอ่อนนะครับเมื่อมีหนี้ก็ต้องใช้กันไปเพราะว่าไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ดังนั้นการเดินหน้าก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในวิถีแห่งศาสตร์พระราชาจึงเป็นเหมือนแสงประกายที่ปลายอุโมงค์ทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ลงมือทำ
มีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ในหัวตอนนี้ถ้าพูดถึงความพอเพียงคืออะไรครับ
ณตอนนี้เลยนะความพึงใจคือ พ่อแม่มีความสุข การที่พ่อแม่มีความสุขก็ต้องเห็นลูกมีความสุขด้วยการที่ลูกมีความสุขก็คือไม่มีหนี้ เพราะทุกวันนี้เราต้องบริหารเงินด้วยการที่นำไปใช้หนี้ที่เราไม่ได้ก่อ และเขาก็เป็นห่วงและเขาก็ยังไม่มีความสุข ความพอเพียงของเราคือความพึงใจความพึงใจคือความสุขของพ่อแม่ณตอนนี้เรายังไม่มีเลย แต่ก็ได้บทเรียนมาแล้วก็จะ ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน
เอางี้ถ้าสมมติว่าทางรายการมีคอร์สเรื่องการทดสอบการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ กับปราชญ์ชาวบ้านคุณออนมีความสนใจและมีความเห็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะ ถ้า มันจะทำให้เราเนี่ย ได้สามารถที่จะปลดหนี้เราได้หรืออาจจะมีไอเดียเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้หรือเปล่า ก็ยินดีแล้วก็อยากจะไป
เมื่อตกปากรับคำกับทางทีมงานแล้วปฏิบัติการเรียนรู้ชีวิตแบบไร้พันธนาการจากการเป็นหนี้จึงเริ่มต้นขึ้น
และคนต้นแบบที่จะมาถ่ายทอดวิชาพอเพียงให้กับคุณออนและคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือคุณอุ้มคนึงนิดชนะโมผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง9ดีบ้านลุงม่วงตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
พร้อมทำงาน น่ะเห็นไหมทำไมทุกคนต้องถ่ายดอก นี่เคสเราน่า ไหม จ้า
เคยมาบุรีรัมย์ไหมคะ
โอ้ยหลายรอบแล้ว7 โมงแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 9D ตื่นเต้น ง่วงเลยอ่ะ
เข้าใจคำว่าศูนย์เรียนรู้มากน้อยแค่ไหนครับก่อนที่จะมาเนี่ย
มาคือ ศูนย์เรียนรู้มันก็ต้อง มีสิ่งแปลกใหม่ที่เรายังไม่รู้ให้เราได้เข้าไปเรียนแล้วก็ฝึกฝน นะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตโดยที่ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก แต่เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เป็นต้นทุนที่เกิดจาก ธรรมชาติ ที่ ในเมืองมีแต่ความวุ่นวายแต่ที่นี่เจอแต่ความสงบ คือคิดไว้ว่าจะต้องไปเจอธรรมชาติแล้วก็ อยู่กับชาวบ้านอยู่กับสัตว์ มันคงมีความสุขอะ สมมุติเราตกงานอะคือตอนนี้ก็ไม่รู้เนาะเศรษฐกิจมันก็ผันผวนตลอดเราไม่มีงานทำเราอยากจะไปเรียนรู้เพราะว่ามันเป็นคำว่าศูนย์เรียนรู้เราจะไปขอปักหลักใช้ชีวิต แล้วก็อาศัยอยู่ได้ปะคือไปขอต้นทุนเขา ทำมาอาชีพหรือเสมือนแบบว่าเราได้อะไรจากตรงนั้นด้วยทั้งที่เราก็ไม่มีต้นทุนพอที่จะช่วยเหลือดูแลเราได้ไหมอันนี้ก็น่าคิด
ตอนนี้ได้เห็นรูปคนที่กำลังจะไปเจอปราชญ์ชาวบ้านของเรายังครับ
เจอแล้วโห เขาเป็นแบบ เขาใช้นามสมมุติว่าชะนีอินดี้อ่ะซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเขาหลุดจากเมืองไปอยู่อย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เราคิดว่าจะอยู่ได้ไหมถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเรา
ช้างดาวอ่ะ อยู่ไม่ได้
ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 9D หรือมีนิคเนมสั้นๆว่า 09D ที่นี่เปรียบเสมือนห้องเรียนขนาดยักษ์ อุดมไปด้วยศาสตร์ของพระราชา อาทิ ผืนนาอินทรีย์สีทองอร่ามกว่า 4 ไร่ ที่มีข้าวหาทานยากหลากหลายสายพันธุ์ แปลงผักสวนครัวปลอดสารเพื่อชุมชน ศูนย์การเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวและพันธุ์พืชต่างๆ และบ้านดินดินครัวดิบๆ แบบทดสอบการกินอยู่แบบเรียบง่ายและพอเพียง ทั้งหมดนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง และการสร้างความสุขยั่งยืนแบบครบวงจร
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากลทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
คุณอุ้มนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยมาเห็นก็ทำอะไรเนี่ยอยากรู้เลยทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังเตรียมก้าสลัดอะค่ะที่จะปลูกในวันนี้เลย
ออนนะคะ
ค่ะค่ะ
คือก็ได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจก็เลยแบบตามคุณอุ้มมาถึงที่นี่เลยเอารู้สึกว่ามันอยู่กับธรรมชาติที่เห็นคุณอุ้มอยู่เป็นมายังไงคะคุณอุ้มมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยอุ้มอยู่ที่กรุงเทพนะคะ หลังจากที่จบการศึกษาเนี่ยก็ทำงานในกรุงเทพเลย พอทำงานเนี่ยเราทำงานในเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นของปริญญาตรีก็คือ15,000มันไม่พอใช้อะค่ะต่อเดือน ก็เลยเลือกหาทำงานที่มันจะพอใช้กับเราตอนที่เราอยู่กรุงเทพหลังจากที่แบบทำไปสักระยะหนึ่งเงินมันก็เยอะมากพอแล้วล่ะคือเราก็ใช้จ่ายไปฟุ่มเฟือยไปตามกระแสไปตามโลกของวัตถุนิยมตามที่เราเคยได้เห็นในกรุงเทพอยู่แล้วอะเนาะจนกระทั่งแม่อะค่ะแม่ป่วยแม่ผ่าตัดเป็นลิ้นหัวใจรั่วก็คือแม่โทรไปเนี่ยวันที่แม่โทรไปหาว่าแบบเออแม่เป็นลิ้นหัวใจรั่วนะเรารู้สึกว่าเออมันพังอะมัน fail ไปทั้งหมดเลยอะแล้วแบบเฮ้ยเรามาทำอะไรวะเราหาเงินไปทำไมเนี่ยแล้วเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออเราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเราต้องกลับไปดูแลแม่เราต้องกลับไปทำอะไรเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
4 ปีแล้วค่ะ
4 ปี
ใช่
ทำได้ยังไงคือจากเมืองหลวงอะมาอยู่ที่นี่คือบุรีรัมย์
<chuckles> ค่ะ
มีแต่แบบอย่างเงี้ย คือยังไงคะอะไรถึง
อืม <chuckles>
รู้ว่าจุดเปลี่ยนก็คือคุณแม่ป่วย
ใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ยด้วยรายได้ที่มันเยอะเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราอิ่มตัวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราจะซื้อของซื้อ
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราอยากได้แล้วเราก็จะกินทุกอย่างที่เราอยากกินหรือแม้กระทั่งการหาความสุขให้ตัวเองที่แบบการซื้อการชอปปิงหรือการไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนี่ยเราค่อนข้างจะเยอะมากในช่วงนั้น
อืม ก็ไม่ต่างกัน คือเราเป็นอย่างนั้นน่ะเราก็เป็นสาวสังคมเรามีเพื่อนเรามี
ค่ะ
ในสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกของเราได้อะค่ะพอตอนที่กลับมาคุณอุ้มปรับตัวยังไงถึงมาเป็นทุกวันเนี้ยคะ
ก็ปรับตัวยังไงก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเราไปตามโลกวัตถุนิยมเยอะมากในตอนที่เราอยู่กรุงเทพแต่กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยทุกอย่างมันเรียบง่ายไปหมดเลยความเป็นอยู่การกินการดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งการที่ใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยเราไม่ต้องหาว่าเฮ้ยเราจะคนนั้นจะมองเรายังไงคนนี้จะมองเรายังไงค่ะเพราะว่าถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยเราจะค่อนข้างแคร์สายตาคนรอบข้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มีจุดยืนนะไม่ได้โก้หรูไม่ได้มีแบบ
อืม
อะไรที่แบบว่ามันเหมือนคนอื่นอะมันจะดูแบบล้าแล้วไม่ล้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ ล้าแล้วไม่ล้ำใช่เลย
<chuckles> ใช่ <chuckles>
แสดงว่าใจเราเนี่ยก็คือเปิดแล้วแล้วปรับได้เลยอย่างนี้เหรอคะ
อืมค่ะ ไม่ๆก็ยังไม่พร้อมหรอกค่ะมันไม่ถึงกับว่าหักดิบตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮ้ยแม่ป่วยเราอยากดูแลแม่เนี่ยเราก็เลยแบบเออลองดูลองมาศึกษาดูลองมาทำดูก็ไม่ได้ชัวร์อีกทีว่าเฮ้ยมันจะอยู่ได้แต่ว่าด้วยความที่เราคิดว่า เออในเมื่อต้นทุนเรามีแบบเนี้ยเราทำไมไม่ทำให้มันประสบผลสำเร็จล่ะเราไม่ทำให้มันเป็นอาชีพหรือให้มันอยู่รอดได้ไปเลย ของอุ้มเนี่ยคือแทบคือมีพื้นฐานแค่ว่ามีพื้นที่นะคะแต่ว่าในเรื่องขององค์ความรู้หรืออะไรเนี่ยอุ้มยังไม่มีในเรื่องของการที่จะมาเริ่มต้นน่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากก็มาศึกษาความรู้ก็คือ ดูตามอินเทอร์เน็ตตอนแรกอะอยากทำอะไรเพื่อให้มันอยู่รอดได้อะค่ะอยู่รอดได้ในบริบทสังคมปัจจุบันบ้านเราเนี่ยทำยังไงให้มันรอดก็เริ่มจากการเปลี่ยนจากเคมีมาเป็นอินทรีย์เพราะว่าแม่ป่วยแม่จะต้องกินอาหารที่มันปลอดสารเคมีอะค่ะ
คุณอุ้มแค่ Google หรือ YouTube ก็คันมีขนาดนี้แล้วสามารถที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อมันไม่ใช่ค่ะมันก็ต้องแบบมีครูบาอาจารย์ด้วยเรื่องพวกนี้อะค่ะ
ค่ะ
ก็อุ้มก็ได้ไปอบรมโครงการหนึ่งโครงการเครือข่ายคนกินข้าวเกื้อกูลชาวนา อุ้มโชคดีอุ้มมีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์พร้อมกันทั้งหมด4ท่านน่ะค่ะซึ่งมันสามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราได้เลยแล้วเรารู้สึกว่าครูบาอาจารย์ทุกคนเนี่ยเป็นผู้ให้ทั้งหมดอะแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนคนหนึ่งอะแล้วเราจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้างอันนี้ก็ต้องกลับมาย้อนคิดซึ่งอาจารย์แต่ละคนเนี่ยก็ดำเนินวิถีในเรื่องของการทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอาจารย์ยักษ์เนี่ยท่านก็ได้อธิบายในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มาใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงแล้วก็ เรื่องของการที่ ในหลวงเนี่ยทรงงานที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยเพื่ออยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขส่วนอาจารย์เดชาเนี่ยอาจารย์เดชาก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับชาวนาทำเรื่องเกี่ยวกับวิกฤตของข้าวไทยแล้วก็ชาวนาไทยอะค่ะซึ่งมันจะนับวันเนี่ยมันจะเป็นชาวนาแบบเพื่อการค้าไม่ได้เพื่อการกินเป็นหลักแล้วก็ไม่มีการเก็บอนุรักษ์เมล็ดพันธุ์เงี้ยค่ะ ส่วนอาจารย์โจนพี่โจนเนี่ยก็จะสอนในเรื่องของความเป็นอยู่ที่มันเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็การพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็การทำบ้านดินซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักในการ ดำรงชีวิตอยู่ในโซนของพี่โจนะคะที่เราอยากเอามาใช้เพราะว่ามันง่ายดีส่วนพี่ตุหลางเนี่ยค่ะพี่ตุหลางก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เขาทำเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วเขาอุทิศตัวเองทำเรื่องเมล็ดพันธุ์มาตั้งแต่อายุ15ค่ะ แล้วแบบพัฒนาคัดปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้มันมีพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็ส่งต่อให้คนอื่นนะคะอันเนี้ยเรารู้สึกว่าอ๋อ มันน่าทึ่งมากเลยที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นคนหนึ่งอะที่จะตัดอนาคตตัวเองว่าฉันไม่ไปเรียนต่อแล้วฉันจะมาทำเรื่องข้าวแล้วก็จะส่งต่อให้คนอื่นอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยมันเหมือนเปิดกะโหลกให้เราแล้วเรามาเปลี่ยน part เป็นคนใหม่ได้เลยตอนที่แบบครูบาอาจารย์เล่าเพราะเขารู้สึกว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์ทุกคนทำอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทำเพื่อคนอื่นมันทำเพื่อตัวเองน้อยแล้วมันมีความสุขด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะเอามาใช้ในชีวิตเราค่ะ
คือคุณอุ้มมีต้นทุนไงมีที่นา มีความรู้ มีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ แต่อย่างออนอะ อยู่ในเมืองมาตลอดอะค่ะคือมันไม่มีต้นทุนอะไรหรือว่าไม่มีความรู้ที่จะทำอะไรแบบเนี้ยออนจะอยู่ได้ยังไงถ้าเกิดออนรู้สึกว่าโหมันทุกอย่างมันถาโถมเหลือเกิน
อืม
อยากจะกลับมามีอะไรที่มันรู้สึกว่าเออเราสบายแบบคือเห็นคุณอุ้มแล้วมีความสุขกับสิ่งที่แบบตัวเองมี
อืม
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเรื่องราวชีวิตที่พลิกผันจากเมืองหลวงสู่ผืนนาของคุณอุ้มคนึงนิดเท่านั้นนะครับต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวความพอเพียงที่เต็มเปี่ยมอยู่ในอุดมการณ์ของชะนีอินดี้นางนี้เนี่ยนะฮะจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับมุมมองชีวิตชะนีอีซี่ได้มากน้อยเพียงใดครับในตอนต่อไปครับเราจะพบกับหลักสูตรการพึ่งพาตนเองบนวิถีแห่งความพอเพียงของคุณอุ้มกันต่อติดตามรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์ได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการไม่มีโลภก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวแห่งความพอเพียง และรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ปลอดหนี้วิถีปราชญ์และ YouTube Channel Bright TV / ปลอดหนี้วิถีปราชญ์
วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมค่ะ
มองไปก็ไม่มีตู้อบอ่ะ จะทำยังไงอ่ะไม่มีทางอะเค้กกล้วยหอมอะไรไม่มีเตาอบ ยากไหมคะ มันเหมือนมันต้องใช้แบบ
กันค่ะ
เราทำนาปีละ
ปีละ1ครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งอยู่ได้อะ
เนี่ยพี่ออนข้าวที่เรากินนะคะก็มาจากผืนนาตรงนั้นแหละที่เราปลูก
นี่ มันอยู่ในนี้ แล้วทำไมเราจะต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์เองคะ
ในเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยถ้าจะพึ่งตนเองได้ก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองก่อนนะคะ ภาพที่คนมองตอนนี้มองเกษตรกรว่ายากจนมันเรียกว่ารากหญ้าแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันคือรากเหง้าของคนไทยนะ